นี่ไงเอาสีดำ
สวัสดีครับพี่น้อง FC มื้อนี้เฮาพร้อมแล้วเฮาพร้อมสิเบิ่งเมียขาวและเมียดำ ทีมงานพร้อมแล้ว
เอาขาข้างนี้ขึ้นสูงอีกนิดนึง
กล้องพร้อม
เออ
กล้องพร้อม แต่ฝนไม่รู้จะพร้อมหรือเปล่า
หนึ่งสอง
อีกสักครู่
กำลังครึ้ม
อีกสักครู่คงไม่พร้อม
อันนี้แสดงเป็นโจรฆ่าข่มขืนอย่างเดียว
เอาสิเฮ็ดจังได๋ขามันเซ็กซี่เพราะว่าขาขาวมันสิ
มันคืออะไร
เออ
อุปกรณ์เราพร้อมแล้ว
สายัณห์ 5G นี่รหัสยังอันเนี้ย
5G
สามไม่ฝน
สายัณห์ 084
084
420
420
27
27
โอเค
แค่นี้บ่
แม่น
โอ้ยหอนแห้ง
นี่คือน้อง
น้ำ
แพรว
น้ำด้วย
ยูทูบเบอร์ที่
ชื่อดัง
ชื่อดัง
ดังทางใด
สายไหน ตะกี้
สายเห็ดสายเห็ด
ดังสายอื่นบัดนี้มาดังสายเห็ดแล้ว
สายเห็ด
นี่คือนางเอกของเรานะครับ อันนี้แสดงเป็นเมียเขา คือขาวแท้ ส่วนพระเอกเขาไปใส่ละพระเอก
เน่พระเอกนะ
บ่คือว่าสิเป็นโจรมื้อนี้
พระเอกหน่อย
สิเป็นขาข่มขืน อันนี้นางเอกของเราฝากติดตามด้วยนะครับ ทางช่องก้องเวหาเรคคอร์ด เมียเขา คือขาวแท้
อันนี้แสดงเป็นเมียเขาเห็นบ่
แม่น ผู้เป็นเมียพระเอกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ไปไหมยักษ์
อันนั้นแสดงเป็นย่าละมื้อนี้ มีลูกมีหลานละ
ยาทวด ธรรมดามันได้ผัวเฒ่ามันต้องได้เป็นทวดอยู่จังซี่แหละ ไปได้ผัวหนุ่ม
เหรอ
มาถ่ายยังนี่
ไปได้ผัวหนุ่มก็สิบ่ได้เป็นทวด
จักแล้ว
แล้วล่ะไป
แล้วตัว
สวยมากมันหอน
เอาเบิ่งนางเอกใหญ่คนบัดอยู่ไสล่ะ โอ้นี่ นี่ครับ แน่นอนครับมื้อนี้ บอกได้เลยว่า
เธ
<laughs> ฮาแน่
อมาเสียบข้างนอกก็ได้เธอ เอาสายเสียบข้างนอกก็ได้
คือประกาศรับไปแล้วว่า น้ำหนัก70ขึ้นแต่มื้อนี้เฮาบ่ถึงนะเฮาได้120โลครับ
อ๋อเขาเกินคาด
<laughs>
เกินคาดกับน้ำหนัก
นี่คือนางเอกใหญ่ นางเอกใหญ่ส่วนพระเอก เมียขาคอไปใส่ดอกบุ <laughs> เอ็ดดี้ผีกองกอย มารับบท จังลีจังไร รับบทมักเมียเขา เมียเขาคือขาวแท้ ฝากติดตามน้องเขาด้วย
ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวมือมายัง เดี๋ยวมือมา
โอ้ยเดมือเดกี่บักบกด้วย
ฝากติดตามช่องสายัณห์ วันรุ่งแล้วก็อีกช่องเวหาอะไรนะ
กล้องเวหาเรคคอร์ด
กล้องเวหาเรคคอร์ด
ความม่วนความสนุกสนานอยู่หั่น
FC ทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์ช่องนั้นด้วย กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ใช่ค่ะ
พระเอกเข้าไปใส่ของพระเอก
พ่อ เพลง
นี่แหละครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรับบทพระเอก
เพลงพิการเขาได้ปะเนี่ย
พระเอกเสียเส้นพระเอกพิการพระเอก คือเพิ่น ผู้กำกับเขาเลือกแล้วว่า character นี่มันต้องตรงกับหมอนี้
อัน
นิสัยและสันดาน
แสดงก็ใส่หูสั้น
จังลีจังไร
โอ้ยครับโอ้ย
จังลีจังไรมันจังบท คือมันเข้าเส้นเลือดมันจังแสดงได้
ต้องจังไร
แสดงอีมาเล่นเลย
มันต้องจังไร
จังไร คือมักเขาอีหลีไหม
พื้นพร้อมมา
เดี๋ยวผมจัดให้อย่างงามครับ
ป้าผมมากินข้าว
เอาหมวกออกดูหมวกออกดู
สากนี้ก่อนก็ได้
เอาหมวกออกมานี่มาไทยครับยืนคู่นางเอกให้เบิ่งซะก่อนนางเอกน้อยซะก่อน จังไทยคู่กับนางเอกใหญ่ นางเอกใหญ่อยู่ฝุ่นดงแสนแผงฝุ่น
เออนั่นเธอออกมาข้างนอกเธอ
เอามา
อร่อยไหม
ไอ
อร่อยไหม
เอ๊ะโอ้ยเนาะ ชื่ออะไรวะ ไม่ใช่
นี่มา โอเค แป๊บนึง น้อง โอ้ยทำเป็นโทเนาะ
โอ้
แต่นางเอกใหญ่ออกมาพร้อม
ออกมาข้างนอก
ประกบประกบ
ทุกอย่างชัดเจน
อันนี้ผู้นี้คือเป็นเมียเขาอันผู้เมียเจ้าของมา เอาผู้เมียเจ้าของมาพร้อม เห็นแค่นี้ก็หานะ
เอาจะเอาคนใดสองคนเนี่ย
เอามาทางนี้เมียใหญ่
ใกล้ๆเอาเมียไงไป
เมียใหญ่มาทางนี้ เอา ดึงหูผู้ละข้าง
สิวะ
เอ
แห้งเลย
อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขอเก็บขาไปเลยเด้อ
มันหูหรือยัง
ว่า
หูหรือเห็ด
ดึงอีกดึงอีกเขาจะเอาภาพนิ่งไว้เฮ็ดปกนี่
ดึงแห้งแล้วก็เป็นหูพ่อหูแม่หรอก
ฝากเด้อ ดึงรอดเด้อ
ดึงแห้งๆบนเฮ็ดกระด้างหอกดึงรถ
เบื้องหน้าเขาคนดึงแล้ว
เอา ได้แล้วครับ นี่คือนิสัยแท้
อันนี้